ก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนค่ะใครไม่ได้ไปไหนนะคะยังอยู่ด้วยกันนะคะก็พอดีว่านะคะ เรามาจุดจุดนี้นะคะจุดนี้คือ เป็นจุดที่นะคะที่หนูรู้สึกว่านะคะ หนูอยาก มาเดินหนูไม่เคยเดินจุดนี้นะพี่ๆเพื่อนจ๋า คือตัวหนูเองนะ ตัวหนูเองหนูไม่เคยเดินจุดนี้แต่หนูอยากรู้ว่าด้านบนมีอะไรมันก็เป็นความอยากรู้อยากเห็นนะเนาะ นะคะถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใด นะคะ สะดวกก็เข้ามาดูนะคะถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะพี่ๆเพื่อนๆจ๋า แป๊บหนึ่ง หนูขออนุญาตแชร์ของตัวเองแป๊บหนึ่งนะ ก็ไอจุดนั้นหนูไม่ได้เข้าไปนะพี่ๆเพื่อนจุดสุสานและศพไร้ญาตินะคะมันมันจะออกคือมันจะออกเละนะคะแต่ว่าหนูก็เลยมาจุดที่ขึ้นเขาหนูเชื่อว่าจุดบริเวณขึ้นเขาอ่ะมันจะไม่เละนะคะ หนูก็เลยอยากรู้นะคะว่าด้านบนมีอะไรไหมเพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆเพื่อนใครอยากดูมันอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะถ้าใครไม่ไม่ไม่อยากดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะพี่เพื่อนจ๋าเลื่อนผ่านได้เลยนะ แป๊บนึงนะ พอดีหนูเข้ามา อ้าวหนูไม่ได้พิมพ์ มาพี่เพื่อน จุดนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะจุดนี้จะเป็นโกฏอัฐินะคะแล้วก็ด้านบนจะเป็นเขาซึ่งหนูเองหนูไม่เคยขึ้นนะคะแล้วหนูก็อยากรู้ ว่าด้านบนเรามีอะไร ก็พี่เพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะใครว่างนะคะแล้วไม่อ่าไม่ไม่ได้ไปไหนนะคะหรือยังไม่นอนยังไม่หลับไม่นอนยังออนอยู่มาอยู่เป็นเพื่อนกันเด้อพี่เพื่อนแม่จ๋า หนู ตัวหนูเองนะหนูไม่เคยมาจุดนี้ไม่เคยเดินมาเลยนะคะจุดเนี้ยเคยแต่ไปตรงเมนนะคะ กับตรงศพไร้ญาตินะคะ มา ก็นะคะเราไลฟ์ไปแล้วนะคะรอบแรกเราไลฟ์อยู่ในเพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะอันนี้รอบที่สองนะคะหนูอยากมาดูโซนนี้เพราะหนูไม่เคยเดินมา ก็พี่เพื่อนมาอยู่ด้วยกันมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ อ๋อจุดนี้จะเป็นโกฏอัฐิพี่เพื่อน จะเป็นฮวงซุ้ยค่ะแล้วมีบันไดเดินขึ้นเขานะ เดี๋ยวหนูดูนะ มันมีบันไดกี่ทางไม่รู้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะ ก็ใครสะดวกก็มาดูนะคะใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะพักผ่อนได้เลยนะ อืมกิน กินเลยวะ อืม อันนี้ยังไม่ใหม่อยู่เลยมั้งเนี่ย กินหืบเลย ทุกคน กิน กินเป็นกิน อืม กินแรงมากเลยค่ะ ไอหมาอีกแล้ว ทุกคนหนูจะกลัวผีหรือหนูจะกลัวไอ้เต๋ดีนะคะที่นี่เต๋เยอะนะคะ เห็นไหม ตอนแรกตกใจคิดว่าเงาดำ ที่ไหนได้ล่ะ คือไอ้เต๋นี่เอง ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันนะเต๋ไป มา กลิ่นแรงมากเลยตรงเนี้ย นี่หนูขอเดินทุกคนอันนี้อันนี้น่าจะมาใหม่เนี่ย อันนี้น่าจะโบกใหม่ไม่ได้ล็อกด้วย นะคะตรงนี้นะคะน่าจะโบกใหม่เพราะดูยังใหม่อยู่เลยแล้วกลิ่นยังลอยขึ้นมาอยู่เลยค่ะ เป็นลักษณะของกลิ่นนะคะ เป็นร่างนะคะที่เขาเอามาไว้แล้วกลิ่นยังยังตีขึ้นอยู่เลยนะ ไปดูดิ คือหนูอยากรู้ว่าว่าด้านบนมัน กลิ่นแรงจัง นะ หนูไม่รู้มันจะรกหรือเปล่านะพี่เพื่อนถ้ารกอาจจะไม่ได้ไปนะเนี่ย นะ โอ้ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนฝูงผึ้ง เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผึ้งผึ้ง พี่เพื่อนเพื่อน นะ ได้ยินปะ เฮ้ย มีผึ้งด้วยเหรอวะตรงเนี้ย เดี๋ยว แป๊บนึงนะ หนูไม่แน่ใจบันไดขึ้นมันมีกี่ทาง เดี๋ยว เฮ้ย อ้อมทางนี้อีกทางนึง เฮ้ยบันไดขึ้นมีสองทางเหรอ แป๊บนึงนะ ไอ้เต๋ ไอ้เต๋มาอีกแล้วพี่พี่เพื่อนอยู่ด้วยกันตลอดเลย แป๊บนึงนะ โอ้ย ขอโทษนะ ตรงนี้เป็นโกศอัฐิทั้งหมดนะพี่พี่เพื่อนเฮ้ยเสียง เฮ้ย อันนี้มันขึ้นไปไหนวะเนี่ย ขึ้นแค่สุสานเหรอ จุดเนี้ยพี่พี่เพื่อนเพื่อนเชื่อไหม ตัวหนูเองอ่ะหนูไม่เคยเดินมานะคะ หนูเคยถ่ายแต่โซนอื่น เดี๋ยวลองดูก่อนนะ มันจะขึ้นไปบนเขาได้ไหมจุดเนี้ย ไอ้เต๋ ไม่กลัวผีหรือ ลงมา โอ๊ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่เพื่อน ใครว่างก็อยู่ด้วยกันนะคะใครไม่สะดวกนะคะก็หลับก็นอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีแต่กอดกระดูกเต็มเลย คือหนูไม่แน่ใจอะพี่พี่เพื่อนหนูไม่เคยมาจริงๆแล้วไม่เคยสำรวจด้วยตรงเนี้ย อ๋อมันขึ้นไปแค่โกดพี่พี่เพื่อนต้องไปอันนู้น อันนี้มีแต่โกดค่ะ มีแต่โกดทั้งนั้นเลย โกดอาทิเต็มเลย โกดโบราณนะคะที่อยู่บนยอดเขา นะคะ ไปต้องไปอันแรก ไปไปนี่แหละความไม่รู้ไปไปดูอันแรกก่อนไป นะ เต้มานี่ หืม ไปเดี๋ยวขึ้นอันแรกกันอันนี้เป็นโบสถ์นะคะโบสถ์เก่านะ เขาอาจจะบูรณะใหม่นะพี่เพื่อน เดี๋ยวพาไปดูอีกอันนึง ตะกี้ได้ยินเสียงผึ้ง เป็นรังเลยอยู่ตรงไหนไม่รู้ มันนึงนะ น่าจะเป็นขึ้นทางนี้ น่าจะขึ้นทางนี้แหละ โอ้พี่พี่เพื่อนเชื่อไหมไม่มีใครเดินขึ้นเลยนะเนี่ย ทางปิดหมดเลยค่ะ แป๊บนึงนะ โอ้ ไม่มีใครขึ้นเลยนะพี่เพื่อน แล้วไอ้ความอยากรู้อยากเห็นน่ะ หนูก็อยากรู้อะเนาะ ว่ามันมีอะไรข้างบน ความอยากรู้อยากเห็นของเราอะเราไม่เคยเดินจุดเนี้ย นะคะ เดี๋ยว มันมีผึ้งเหรอ โอ้ มันเป็นทางขึ้นเขาพี่เพื่อนจ๋า ข้างบนมีอะไรหนูไม่รู้เลยหนูไม่เคยขึ้นจุดเนี้ย ไปไป อืม โอ้ย ตรงนี้นะคะมีแต่ฮวงซุ้ยนะคะแล้วก็เป็นสุสานเก่านะคะ เฮ้ย แล้วก็กอดกระดูกเต็มเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าช้าเก่า ป่าช้าโบราณนะคะ อืม ที่เขาฝังนะคะตามริมเขานะพี่พี่เพื่อน และรวมถึงสุสานศพไร้ญาติด้านหลังเขาด้วยนะ กับ location นี้นะคะ คุณคุณอัมพรบอกมาอีกรอบแล้วเหรอคะก็ด้วยความที่ว่า คือจริงๆอะหนูจะกลับแล้วพี่เพื่อนแต่หนูอยากมาโซนเนี้ยทำไมไม่รู้ หนูหนูไม่เคยขึ้นนะคะ โซนนี้นะหนูอยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไร ก็เลย ก็เลยอยากความอยากรู้อะเนาะ เฮ้ย เขามีรองเท้าเด็กแล้วหนึ่ง แสดงว่าเขาฝังเด็กไว้แถวนี้ด้วยนะเนี่ยพี่พี่เพื่อน นี่ ทำไมได้ยินเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หนูเจอรองเท้าเด็กแล้วหนึ่งค่ะ เป็นรองเท้าเด็กอ่อนน่ะเด็กเล็กๆอะค่ะ ประมาณสัก ขวบนึงได้ไหมคะขวบสองขวบ ประมาณนั้น นะ ช่วงนี้เจอแต่เด็กจังเลยอะ เพราะรองเท้าก็ยังเป็นของเด็กเลย ขออนุญาตนะคะ เฮ้ย แล้วมันไปต่อไหนได้เนี่ย มันเป็นทางขึ้นเขานะพี่พี่เพื่อน เอาตันแล้วกู เฮ้ย เดี๋ยว โอ้มันไปไม่ได้แล้วพี่เพื่อนหนูขึ้นหาทางขึ้นเขาไม่ได้จริงๆมันมีทางขึ้นไปเรื่อยนะคะ เฮ้ย เสียงอะไรในป่า เฮ้ย อ้าวนี่ไงเจอแล้ว ทุกคน ไอ้เต๋ ไอ้เต๋แม่ทุกคนคะเหมือนเขาเป็นมะเร็งอะ เหมือนเขาเป็นมะเร็งที่อวัยวะเพศอะ พี่เพื่อน ดูสิน่าสงสารจังเลย แป๊บนึงนะ เต๋ แป๊บนึง เฮ้ย มันเป็นมันมันหาทางไปไม่ได้เดี๋ยวหนูดูก่อน หนูหลงแล้วเนี่ย เฮ้ย พี่เพื่อน ทางขึ้นเขามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยว เสียง ตอนนี้นะคะหนูอยู่บริเวณเขาพี่พี่เพื่อนหนูได้กลิ่นธูปเหมือนเป็นกลิ่นควันธูปอะค่ะเวลาเราจุดธูปอะ หนูได้กลิ่นเป็นลักษณะของธูปค่ะพี่พี่เพื่อน ไอ้เต๋ ตกใจเลย เดี๋ยว เสียงอะไรวะ พี่เพื่อนหนูหาทางขึ้นเขาไม่เจอ เจอแต่หลุมศพ ตะกี้เดินไปอันนู้นก็ไม่ใช่ ทุกคนดูนะ อันนู้นก็ทางขึ้นโกด ทางขึ้นไปโกดกระดูกนะคะ แต่ไม่ใช่ทางขึ้นเขา เฮ้ย พี่เพื่อน อุ้ย ทางขึ้นเขาตรงไหนวะ เดี๋ยว ดวงจิตดวงวิญญาณ ลูกขึ้นมาผิดทางหรือเปล่า ลูกอยากรู้ ว่าทางขึ้นเขามันอยู่ตรงไหน ช่วยสื่อสารให้ลูกได้รับรู้ได้ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหล็ก เสียงเหล็กดัง เฮ้ย นั่นไง พี่เพื่อนได้ยินปะ ทุกคน เสียงแรก ไอ้เต้ ทางขึ้นเขาอยู่ทางไหนวะ ไหนแล้วลุงน้องหนูไปไหนหมดแล้วล่ะ เอ้า แบบนี้ หนูหาทางขึ้นไม่เจอพี่พี่เพื่อนจ๋า เฮ้ย มีแต่ฮวงซุ้ยกับกดกระดูกตรงเนี้ย เอามีของเด็กด้วยเอาตรงนี้ของเด็ก ไอ้เต้ เต้ลูก ทางขึ้นเขาทางไหนลูกพาไปหน่อยเร็ว เดี๋ยวรอบหน้ามาซื้อขนมมาให้ ทุกคนหมายังเมินหนูเลย พี่เพื่อน เต้ หมามันกอดหนูแล้วอะ ทางขึ้นเขาอยู่ตรงไหนลูก เดี๋ยวซื้อขนมมาให้ เฮ้ย ทุกคนหมายังกอดหมายังงอนหนูอะ ขนาดหมายังงอนน่ะ พี่อ้อมจริงๆหนูไม่ได้จะไลฟ์หรอกหนูกะจะเดินขึ้นไปบนเขาไงแต่หนูหาทางขึ้นไม่เจอค่ะพี่อ้อม จะขึ้นไปว่าเออมันสามารถถ่ายงานได้ไหม ก็เลยเนี่ยมาเปิดไลฟ์เลย ทุกคน เต๋ทางขึ้นเขาอยู่ตรงไหน มันไม่พูดกับหนูทุกคน หมายังเมินนะ น่าสงสารยังเลยกำไรหมายังไม่พูดกับมึงเลย มันมันงอนหนูอะ เชี่ยหมายังงอนเลย ฮะ มันมีทุกคนข้างบนมันเป็นยอดเขานะคะมันจะมีทางขึ้น เป็นการขึ้นเดินขึ้นเลยแต่หนูไม่รู้ว่าทางมันอยู่ตรงไหนนะ แต่ ตอนแรกหนูคิดว่าบันไดนี้อะจริงๆนะ หนูคิดว่าบันไดเนี่ยคือทางขึ้นเขา แต่ขึ้นไปแล้วมันไม่ใช่ แล้วหนูถามไอ้แต่ ไอ้แต่มันก็งอนหนูว่าหนูไม่ให้ขนมมันกิน เพราะขนมมันอยู่ที่รถอาหารหมาอยู่ในรถ มันก็ไม่พูดกับหนูเลยทุกคน หนูผิดใช่ไหมหมายังไม่พูดนะ ดู แม้แต่หมายังงอนน่ะ มันก็ไม่พูดกับหนูเลยเฮ้ย เฮ้ย ใครอะ เดี๋ยวหนูดูดิ มันไปทางไหนวะ ทางนี้มันก็ตันนะทุกพี่พี่เพื่อนทางนี้มีแต่โกดกระดูกเต็มเลยป่ามันรกกันเลยอะ มันมีจริงๆนะคะมีทางขึ้นเขาจริงๆที่เนี่ยมันมีเขา ขึ้นบนยอดเขาอะ หนูหาไม่เจอเดี๋ยววันหลังหนูมากลางวันใหม่ดีกว่ามาดูใหม่อีกรอบนึง อันนี้ก็มีแต่โกดกระดูก เนี่ยโกดกระดูกทั้งนั้นเลย คน เฮ้ย มีโกดแต่โกดกระดูก ยังไงวะ เดี๋ยว หาทางขึ้นเขาไม่เจอพี่เพื่อน เนี่ย อืม เสียงใครอ่ะ มันมีเสียงอยู่ตรงเนี้ย แป๊บนึงนะ หนูเห็นอะไรแวบๆ ได้ยินเสียงอะไรวะ เสียงมันกระดิ่งกับพวนบ้างเสียงนู่นเสียงนี่บ้าง เสียงอะไรก็ไม่รู้ มันเสียงร้องข้างล่างมา อ๋อเสียงหมา พี่เพื่อน เดี๋ยว อ๋อไอเสียงฮือๆนี่คือเสียงไอหมาค่ะพี่เพื่อนไม่ต้องตกใจนะ เฮ้ย เพื่อน เดี๋ยว มันมีเสียงตลอดเลย เสียงแถวโกรธเนี่ย ก่อนนะ อ่า พี่ๆเพื่อนๆนะคะที่รับชมอยู่นะคะตอนนี้นะคะหนูจะบอกว่ามันจะมีนะคะเป็นเสียงนะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นลักษณะของเสียงเดินอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะก็ตอนนี้หนูยังหาทางขึ้นเขาไม่เจอนะพี่ๆเพื่อนจ๋า คือตอนนี้นะคะ เฮ้ยทุกคน หนูยังหาทางขึ้นเขาไม่เจอนะ เดี๋ยวเข้าหน้าหนูมาใหม่ คือจริงๆอะหนูบอกพี่ๆเพื่อนตรงๆนะว่า จริงๆอะหนูไม่รู้ว่าทางขึ้นเขาอยู่ตรงไหนนะคะกับ location ตรงนี้นะ แล้ว เดี๋ยวหนูมาใหม่อีกรอบหนึ่ง มากลางวันแล้วกันตอนนี้ทุกคนขาหนูขออนุญาตนะหนูหาทางขึ้นเขาไม่เจอ มันมีตะกรุดกระดูกเต็มเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะเดี๋ยวหนูมาสำรวจกลางวันแล้วกันมาถามพระอาจารย์ก่อนนะคะว่า ทางขึ้นเขาอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะคะกับ location ที่หนูจะต้องขึ้นเขา ฝากพี่ๆเพื่อนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็ใครแชร์เสร็จลบได้นะไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่สนับสนุนเพจมาตั้งแต่หนูไลฟ์เพจแรกนะคะขอบคุณนะคะ ทุกคนจริงๆหนูหาทางขึ้นเขาไม่เจอ ได้ยินปะ เพื่อน อะไร ใครวันนี้ใคร เนี่ย คนเลย หนูหาทาง หาทางขึ้นเขาไม่เจอ จะไลฟ์ตอนไหนเดี๋ยว คือทุกคนคะหนูมีไลฟ์ทุกวันนะคะเพจหนูมีไลฟ์ทุกวันนะคะวันไหนที่หนูไม่ไลฟ์นะคะหนูจะแจ้งหยุดนะคะวันไหนที่หนูไม่มีไลฟ์นะคะหนูจะจะแจ้งหยุดนะพี่พี่เพื่อนจ๋า เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยววันนี้หนูขอจบไลฟ์ก่อนหนูไลฟ์ไปแล้วรอบแรกเดี๋ยวหนูมาอีกที่นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาอีกแต่หนูตอนนี้หนูหาทางขึ้นเขาไม่เจอ ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ ทุกคนได้ยินเสียงเด็กร้องไหม เฮ้ย พี่เพื่อน พี่พี่เพื่อนตะกี้ได้ยินเสียงเด็กไหม คือหนูได้ยินเป็นลักษณะของเสียงแบบ เป็นเสียงเด็กร้องอะ ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงติดตามหนูนะเดี๋ยวหนูมาอีกทีนึงตอนนี้หนูขอจบไลฟ์ก่อนนะพี่พี่เพื่อน ได้ยินเสียงเด็กพูดด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะพรุ่งนี้หนูจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยจะเป็น location ไหนฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะหนูหาทางขึ้นไม่จริงไม่ได้จริงๆพี่พี่เมื่อนหนูอยากขึ้นมากเลยแต่หนูหาทางขึ้นไม่ได้หนูขอโทษนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะที่ location ไหนฝากติดตามด้วยสวัสดีค่ะส่วนของแก้บนหนูเอาไปแก้บนให้น้องให้นะคะแล้วก็รอลุ้นนะว่าจะไปวันไหนเผื่ออาจจะไปแล้วไปขอเลขด้วยนะคะขอให้ไปใกล้ๆที่อ่าเลขออกจะได้ไปขอน้องด้วยแล้วเดี๋ยวไปแก้ให้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ